คุณแจ็คบอกว่าลำไส้เหมือนสมองที่สองใช่ไหมครับ คือผมเครียดปวดท้องแน่นท้องกินข้าวอิ่มก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำบ่อย ผายลมบ่อยเหม็นแบบมากไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แก้ไขยังไงครับคุณหมอ ลำไส้เนี่ยเป็นสมองที่สองเนี่ยคำพูดเนี่ยไม่เกินจริงนะจะบอกให้เป็นคำพูดที่ เป็นศาสตร์ด้านการแพทย์และเรารับรู้อย่างนี้มา นานพอสมควรแล้วนะครับ สมัยโบราณเลยเนี่ยมีนักปราชญ์นะฮิปโปเครติสบอกว่าที่เราจะพูดสมัยใหม่ว่า you are what you eat ใช่ไหมคือคุณกินยังไงคุณก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาพูดอย่างนี้เขาบอก all diseases begins in the gut คือโรคทุกโรคเลยเนี่ยนะมันเกิดมา จากลำไส้ คำพูดนี้ไม่เกินจริงนะคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถอยไป 2,000 ปีนะ เขาพูดไว้อย่างนี้แล้วนะ โรคทุกโรคเกิดจากลำไส้นะครับ คือมันอยู่ที่อาหารการกินมันอยู่ที่แบคทีเรียในลำไส้เรานี่แหละนะมันอยู่ที่การประพฤติตัวเราการออกกำลังกายเราการเผาผลาญอาหารของเรามันเป็นอย่างนี้มายาวนานแต่เพียงแต่เราอ่ะไม่ค่อยรู้มันเท่านั้นเอง นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาพูดกันถึงว่าลำไส้เป็นสมองที่2จริงไหม เพื่อนๆรู้ไหมว่ามีสารสื่อประสาทนะ ที่เราคิดว่าเป็นสารสื่อประสาทที่มันอาจจะสร้างจากสมองอ่ะ แต่มันสร้างในลำไส้นะ 8-90% เลยนะ มันสร้างมาจากลำไส้นะ มันสร้างมาจากเซลล์ในลำไส้นะครับ เพราะฉะนั้นบอกงี้ไม่ผิด ถ้าลำไส้ไม่ดีความจำก็ไม่ดี ลำไส้ไม่ดีสุขภาพร่างกายก็อ่อนแอ อ่อนแอเพราะอะไร <coughs> เม็ดเลือดขาวครับเพื่อนๆ เม็ดเลือดขาวเนี่ย มันอยู่ เม็ดเลือดขาวเรารู้เนาะมันมีหน้าที่ในการป้องกันมันเหมือนเป็นทหาร ที่คอยปกป้อง ไม่ให้ร่างกายเราเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเจอเชื้อโรคเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็จะออกไปต่อสู้ไปลุยถูกไหมครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยถูกสร้างมาจากลำไส้ใหญ่เป็นปริมาณเกือบ 8-90% อยู่ในลำไส้ในลำไส้เราเนี่ย <coughs> มีกลุ่มก้อนของ ที่ผลิตเม็ดเลือดขาวจะบอกว่าเป็นค่ายทหารก็แล้วกันนะเป็นค่ายทหารที่อยู่ในนั้นน่ะ ไว้ผลิตเม็ดเลือดขาวเพราะฉะนั้นถ้าลำไส้เราไม่ดี ร่างกายเราไม่มีทางที่จะแข็งแรงได้เลย ไม่มีทางเลยนะครับ <coughs> สำคัญมากเพราะฉะนั้น ทำยังไงให้ลำไส้เราแข็งแรง 1 กินผักผลไม้เยอะๆกินผักผลไม้เยอะๆอันนี้ช่วยได้แน่นอน โปรไบโอติกคือเชื้อตัวแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เรานะครับในขณะที่พรีไบโอติกส์เนี่ยคืออาหารของแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นถ้าเรากินผักผลไม้เยอะนะครับมันก็จะมีอาหารที่ทำให้โปรไบโอติกส์เนี่ยเจริญกินเติบโตได้พอโปรไบโอติกเจริญเติบโตเนี่ยโปรไบโอติกจะผละจะอึออกมานะมันจะมีอึออกมาของโปรไบโอติกเนี่ยเขาเรียกว่าโพสไบโอติกส์นะครับ ซึ่งไอ้โพสไบโอติกเนี่ยมันเป็นพวก กรดไขมันนะครับ มันเป็นกรดไขมันสายสั้นๆนะเขาเรียกว่า short chain fatty acid short chain fatty acid เนี่ยนะครับ จะไปเป็นอาหารของเม็ดเลือดขาวอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวเราจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง ต้องอยู่ที่ว่าเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยมีอาหารกินสมบูรณ์ไหม นะแล้วการที่จะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีอาหารกินที่สมบูรณ์ ก็จะต้องมีโปรไบโอติกส์ มีพรีไบโอติกส์เพื่อจะมาผลิต short chain fatty acid ซึ่งเป็นโพสไบโอติกส์ มาเป็นอาหารให้เม็ดเลือดขาว เห็นไหมว่า ร่างกายเราจะแข็งแรงเกิดจากลำไส้จริงๆด้วย เห็นไหม ไม่น่าเชื่อเลยนะ และอย่างที่บอกไปตอนแรก ในลำไส้เราสร้างฮอร์โมน สร้างสารสื่อประสาทเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราจะ happy เราจะมีความสุขเกิดในลำไส้ทั้งนั้นเลย เราจะความจำดี ความจำแย่เกิดในลำไส้เราอีกแล้ว เพราะฉะนั้นลำไส้เราเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ทำยังไงให้ลำไส้เราดี นะ กินผักผลไม้เยอะๆ กินโปรไบโอติกส์บ้างนะครับ โปรไบโอติกก็คือพวกอาหารบูดเน่า ไม่ใช่บูดเน่าเสียนะ หมักอาหารหมักเช่นคอมบูชา อย่างนี้เป็นต้น นมเปรี้ยวโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาลเยอะนะ ต้องแบบที่ไม่มีน้ำตาลเยอะๆด้วยนะครับ